ตอนเช้าๆเราก็เดินเล่น เดินออกกำลังกายยามเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์ มองซ้ายมองขวาแล้วไปเจอ เห็ดโคน หรือภาคอีสานเรียกเห็ดปวกนะคะ เยอะมากเลย เก็บสนุกมากเลย กลับมาก็มาล้าง แกงก็ง่ายๆ สไตล์ สไตล์เด็กก็จะใส่แค่ใบแมงลัก พริก ตะไคร้ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้ายายสาม โอ้โห อร่อยครบ จบแค่นี้เองนะคะ เครื่องปรุงก็อร่อยมากๆเลย แซ่บนัว สุดยอด ของป่าหายาก อร่อยสุดๆค่ะ
ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดฮอดหลาย